สวัสดีค่ะ หมอแอมนะคะ แพทย์หญิงถิรพร ตั้งจิตติพร จิตแพทย์เด็กและวัยรุ่น สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำคุณพ่อคุณแม่นะคะ ถึงวิธีรักตัวเองเพื่อรักลูกค่ะ พ่อแม่ทุกคนก็อยากส่งต่อความรักให้กับลูกๆนะคะ การส่งต่อความรักมันไม่ใช่เพียงแค่ใช้แต่ภาษาในการบอกว่ารักลูก แต่การที่แสดงออกเพื่อให้ลูกได้เห็นแล้วก็สัมผัสได้จากใจเลยว่าคุณพ่อคุณแม่รักลูกๆจริงเนี้ยมันจะต้องให้คุณพ่อคุณแม่มีความรู้สึกอย่างนั้นขึ้นจริงๆ วันนี้หมอก็เลยมาแนะนำวิธีเรื่องของการฝึกเรื่องของการรักตัวเองค่ะ เพราะเป็นสิ่งที่บางครั้งในเรื่องของการเลี้ยงลูกไปนานๆ เราก็จะทุ่มเทแล้วก็โฟกัสอยู่ที่ลูกจนทำให้บางครั้งเราลืมที่จะรักตัวเองจริงๆนะคะ อย่างแรกเลยก็คือต้องพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ แล้วก็ดูแลสุขภาพ เพราะว่าร่างกายแข็งแรงจิตใจก็จะแข็งแรงตามนะคะ อันที่สองคุณพ่อคุณแม่ นอกจากเรื่องของนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอแล้วเนี่ยอาจจะต้องมีกิจกรรมที่ตนเองทำแล้วผ่อนคลาย หรือว่าได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบค่ะ เพราะบางครั้งการเลี้ยงลูกเนี่ยเวลาของเราก็จะไปอยู่ที่ เรื่องของลูกตลอดเวลาหรือบางคนเนี่ยมีเรื่องของงานของตัวเองและก็ลูก อย่าลืมแบ่งเวลาให้ตัวเองได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบทำกิจกรรมที่ตัวเองชอบ เป็นการเติมความสุขในแต่ละวันให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ 3 ต้องฝึกชื่นชมตัวเองค่ะ อันเนี้ยอาจจะเป็นของแปลก แล้วก็ถ้าเราไม่ได้ทำเนี่ยมันจะเขิน แต่เชื่อเถอะค่ะว่าการฝึกชื่นชมตัวเอง จะยิ่งทำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยรู้สึกดีกับตนเองเนาะ แล้วก็สามารถที่จะชื่นชมลูกได้แบบคล่องปากมากขึ้น ชมได้เลยว่าวันนี้เราเก่งมากนะ ที่ไม่หงุดหงิดใส่ลูก วันนี้คุณแม่เก่งมากนะ ที่สามารถชื่นชมลูกได้แบบนี้ค่ะ อย่างน้อยวันละ1ครั้งก็ยังดีเนาะ ชื่นชมตัวเองแล้วก็ชื่นชมลูก 4 เรื่องการให้อภัยตัวเองค่ะบางครั้งเนาะเราก็เป็นคนคนหนึ่งที่มีความผิดพลาดขึ้นมาได้ผิดพลาดเรื่องงานผิดพลาดเลี้ยงลูก แต่ว่าความผิดมันเกิดไปแล้วแหละแต่สิ่งที่ยังอยู่คืออารมณ์เพราะฉะนั้นแล้วถ้าอารมณ์เรายังไปจมอยู่กับสิ่งที่เราทำผิดอย่างเช่นตวาดลูกมานั่งรู้สึกแย่มานั่งรู้สึกไม่ดีและยิ่งทำให้เกิดอารมณ์หงุดหงิดทำให้ขีดจำกัดในเรื่องของอารมณ์ตัวเองเนี้ยมันลดลงยิ่งมีโอกาสที่จะทำให้หงุดหงิดเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเราก็หยุดมันซะค่ะแล้วก็คิดว่าโอเคครั้งนี้เราพลาดไปแล้วเราไปจัดการอารมณ์ของตัวเองให้ดีขึ้นนะเพื่อที่จะมาดูแลลูกมาอยู่กับลูกตรงนี้ได้นะคะเพราะว่าความผิดพลาดเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ค่ะต้องให้อภัยตัวเองนะคะแล้วก็อันตัดไปนะคะก็คือ เรื่องของการสร้างสัมพันธภาพที่ดีค่ะการสร้างสัมพันธภาพที่ดีไม่ใช่แค่เรื่องการสร้างสัมพันธภาพกับลูกเท่านั้นนะคะกับคนรอบข้างหรือว่ากับเรื่องของสามีหรือว่าคู่ร่วมชีวิตเราเนี้ยถ้าสัมพันธภาพดีก็จะทำให้ตัวของ ผู้ปกครองเนี้ยมีความสุขมากขึ้นเมื่อมีความสุขมากขึ้นแล้วก็ส่งต่อความรักได้ดียิ่งขึ้นนะคะข้อถัดไปนะคะก็คือเรื่องของฟังความรู้สึกของตนเองในบางครั้งเนี้ยก็คือเราอาจจะเหนื่อยเราอาจจะไม่ไหวเราก็ต้องรู้ตัวนะคะว่าตอนนี้เราเหนื่อยเราไม่ไหวเราก็ต้องพักเบรกก่อนที่เราจะไปเผชิญกับ เหตุที่ทำให้เราต้องเผชิญต้องใช้แรงเพิ่มมากขึ้นนะคะไม่ไหวคือไม่ไหวไม่ไหวคือพักเมื่อไหวแล้วก็กลับมาอย่าฝืนเพราะการฝืนจะยิ่งเป็นเหตุที่ทำให้ เราทำงานออกมาได้ไม่ดีแล้วก็เกิดข้อผิดพลาดขึ้นมาค่ะและอีกอันนึงก็คือ บางครั้งเราไม่สามารถตามใจคนอื่นได้ทุกอย่างเพราะฉะนั้นอยากให้เคารพแล้วก็ฟังเสียงตนเองให้มากขึ้นนะคะก็จะทำให้เรามีความสุขมากขึ้นค่ะก็ถ้าโดยสรุปแบบง่ายๆนะคะว่าวิธีที่จะให้รักตัวเองให้ได้ก็คือวิธีที่จะทำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยสามารถที่จะเพิ่มความสุขให้ตนเองเพื่อเราสามารถส่งต่อความรักให้กับลูกได้ลูกเนี่ยนอกจากจะสัมผัสแล้วก็รักคุณพ่อคุณแม่และมีความสุขที่เขาสัมผัสได้แล้วเขาก็ยังเห็นตัวอย่างที่ดีในการรักตัวเองด้วยเขาก็จะทำให้เขาเนี่ยรักตัวเองเป็นเหมือนคุณพ่อคุณแม่ค่ะ